ที่บุรีรัมย์ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เอาเสื้อไปให้แฟนเสร็จแล้วขี่ออกมากำลังจะกลับอยู่ๆเจอกระสุนยิงเข้าใส่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยล้มลงไปเลยคนนึงเสียชีวิตอีกคนนึงบาดเจ็บเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ชายที่โดนยิงมีสองคนนะคะคนแรกคือนายสุรชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปีถูกยิงอาการบาดเจ็บสาหัสส่วนคนที่สองคือ นายฐานันดรค่ะ ฐานันดรเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายถูกยิงแต่ว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นแฟนของฐานันดรค่ะเอาเสื้อมาให้แล้วปรากฏว่าขากลับกลับออกไปอยู่ๆถูกยิงเสียชีวิตแฟนสาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะว่าพอเขาเอาเสื้อมาให้เสร็จแล้วนะหลังจากนั้นเขากลับไปเลยทันทีโดยที่ไม่ได้นั่งดื่มต่อไม่ได้พูดคุยอะไรเลยขี่รถออกไปไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นยืนยันว่าแฟนก็ ไม่ได้มีปัญหาบาดหมางอะไรกับใครนี่มีแค่ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเคยไปมีเรื่องกับวัยรุ่นต่างถิ่นแต่ก็สงสัยจะเป็นแค่เรื่องความคึกคะนองตามประสาวัยรุ่นทั่วไปฟังจากแฟนผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วตอนขับรถออกไปตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงหรืออะไรยังไง
ได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เลี้ยวกลับมานัดเดียวค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เลี้ยวกลับมาสภาพแบบ หิ้วตัวเองมาเลยค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นที่เห็นคือแผลเป็นเป็นยังไงบ้าง เลือด
เลือดตรงหน้าอกตรงนี้ไหลไม่หยุดเลยค่ะ
อืม เต็มเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนเราบอกว่าอะไร
บอกว่าให้พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยถูกยิงมาเขาบอกแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ถามว่าใครเป็นคนยิง
อืม
เขาบอกว่าไม่รู้
อืม
ไม่เห็นหน้า
อืม
เขาบอกแบบนี้
แต่เห็นรถกระบะ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาว่ากระบะสีขาว
กระบะขาว
ใช่ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้แฟนเคยไปมีปัญหากับเด็กต่างหมู่บ้าน
อันนั้นหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อืม ที่มีคลิป
ใช่ค่ะ
ตะลุมบอลกันปาระเบิดกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นหนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูพากันอยู่แค่ตรงนี้
อืม อืม
มีรถ
จรปิดจับภาพได้นะคะมอเตอร์ไซค์ที่ธนันดรกับสุรชัยขับขี่ออกมาพอมาถึงตรงบริเวณปากทางปุ๊บมีรถกระบะคันหนึ่งค่ะ ขับผ่านมาพอดีแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา พอมีเสียงปืนดังขึ้นนะคะเมื่อกี้ภาพ ที่เปิดตอนแรกจะเห็นเลยว่าตัวสองคนที่โดนไล่ยิงอ่ะ หันหัวรถกลับแล้วมีคนหนึ่งลงจากรถวิ่งไปขอความช่วยเหลือนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้รู้ว่ามีคนตามมายิงสุรชัยกับธานันดรนะคะคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจใช้เวลาในการสืบสวนไม่นานเพราะรู้ว่าอ๋อ สองคนนี้เคยไปไม่ถูกกับวัยรุ่นต่างถิ่นมันมีคลิป มันมีคลิปช่วงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านวัยรุ่นต่างถิ่นน่ะแล้วเจอวัยรุ่นน่ะเอาปืนขึ้นมากลางถนนเลยขู่ทำให้สองคนนี้ต้องหันหัวรถมอเตอร์ไซค์วนกลับทันทีตอนวันที่แปดเมษายน
โอ้ถือปืนนะเนี่ย เอา มันมาทางนี้
คุณ เอาของแท้ดินี่ ปืนจริง เออ หลบเด้อ
เธอถ้ามันโดนเราล่ะ
มันยิงกันจริงเนี่ย
เออ ถ้ามันโดนเราอะมันอันตราย
ตำรวจได้รู้นะคะว่าสาเหตุมาจากน่าจะเป็นคู่อริเก่ามาดักยิง
อืม แล้วตำรวจก็ไปตามจับตัวคนก่อเหตุได้สองสองคนเลยคุณผู้ชมคนแรกชื่ออภินันท์อีกคนหนึ่งชื่อสมคิด ไปจับได้นะฮะลองดูคลิปตอนจับคือบุกไปจับถึงที่บ้านเลยที่อำเภอบ้านกรวดพร้อมของกลางปลอกกระสุนปืนเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุส่วนปืนเอาไปซุกไว้ในรถเก๋งของเพื่อนอีกคนนึง
ไปไปไหนไปโลตัสนี่เราได้มายังไง
อันนี้ซื้อมานานแล้วครับสี่ปีแล้วครับ
ซื้อมานานแล้ว สี่ปีแล้วกระสุนล่ะ
ก็กระสุนนี่ก็ซื้อมา สองประมาณสองปีครับ
เมื่อวานนี้เราเก็บไว้ตรงไหนในรถเมื่อวานตอนเราไป เมื่อวาน
ผมก็ติดตัว
ติดตัวคือสะพายกระเป๋า
ครับ
สะพายกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็พอกินไปไปไหนไปโลตัสนี่ไปกินอะไร
ไปซื้อข้าว
ไปกันไปกันกี่คน
ไปโลตัสไปห้างครับ
ขากลับเรานั่งข้างหน้านั่งข้างหลัง
ข้างหลังครับ
นั่งข้างหลังแล้วพอมาถึงตรงแยกบ้านสว่าง
ครับ
ถึงกลุ่มเขา
ครับ
ก็เลยยิงไปกี่นัด
นัดเดียวครับ
รู้ไหมเห็นมองเห็นไหมว่าโดนไม่โดน
ไม่เห็น
แต่ยิงไปนัดหนึ่งแล้วคนในรถ
คนในรถไม่รู้เรื่องครับเขาไม่รู้
เราเราหยิบจากกระเป๋าหรือว่ายังไง
ครับหยิบจากกระเป๋าครับ เรารู้เรื่องคนเดียว ครับ
แล้วหลังจากนั้น เอามาเก็บที่ที่ไหน
กระเป๋าก็ใส่ไว้ในมอไซค์แล้วก็ติดตัว
แล้วก็วันนี้ไปไปเกิดมา
อภินันท์คือคนที่นั่งท้ายกระบะแล้วก็ยิงเข้าใส่คนเจ็บ และเสียชีวิต อภินันท์ออกตัวแทนบอกเพื่อนไม่รู้เรื่อง เพื่อนก็ขับรถไปแต่ตำรวจก็ต้องคุมตัวเพื่อนมาด้วยนะฮะสมคิดคือคนขับรถกระบะ เนี่ยฮะนี่คือตอนจังหวะที่เอาทั้งคู่เลยมาที่โรงพัก ตัวอภินันท์ไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรเลย ส่วนสมคิดดูตอนที่มาถึงนะฮะคุณผู้ชม สมคิดเนี่ยก้มหน้าก้มตาตลอดเวลาสมคิดนี่จะใส่เสื้อสีแดงเป็นคนขับกระบะคันที่ไปประกบแล้วก็ไล่ยิงเขา ดูนะฮะจังหวะที่คุมตัวมาถึงโรงพักนี่ นี่พอหนุ่มคนนี้คลุมหน้าคลุมตาเอาลองดูบรรยากาศหน่อย ใครยอมพูดอะไรแต่หนึ่งชีวิต จบไปนะฮะอีกหนึ่งชีวิตก็บาดเจ็บสาหัสยังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วยังไงสองคนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าพอสอบสวนแล้วพบว่า สาเหตุมาจากเขม่นกันเพราะอยู่ต่างหมู่บ้าน แต่อยู่ตำบลเดียวกันนะคะแต่อยู่คนละหมู่บ้านเขม่นกันครั้งแรกคือคลิปที่เราเปิดให้ดูวันที่
แค่ เออ
แปด เมษายน หลังจากนั้นตามมาเอาคืนกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วตัวมือปืนค่ะแยกเอากระสุนไปซ่อนเอาไว้บ้านเพื่อน เอาปืนไปซ่อนเอาไว้ในรถของเพื่อนแต่ตำรวจตามหลักฐานกลับมาได้หมดนะคะแล้วพอซ่อนของเสร็จแล้วใช่ไหมคะใช้ชีวิตตามปกติเที่ยวสงกรานต์ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้คุมตัวได้แล้วก็เอาตัวไปดำเนินคดีต่อทางกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะว่าทะเลาะกันแค่ว่าอยู่ต่างหมู่บ้านเท่านั้นจริงๆหรอรวมไปถึงขยายผลด้วยว่าอาวุธที่มีทั้งหมดเนี่ยเอามาจากไหน
อืม
แต่เขาดูเหมือนรู้เวลาของคนตายทั้งสองคนเลยนะพอมาปากซอยแล้วยิงทันทีตรงนั้นเลย
อืม